ขากลับโรงเรียนก็ต้องจอดปากทางใหญ่เดินเข้าบ้านเพราะว่ารถเข้าส่งไม่ถึง ไปติดต่อ ทุกที่แล้วค่ะแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ไปแจ้งทางอบต.เขาบอกว่าไม่มีงบ
เขา
ตั้งงบมันไปซ่อมแซมแล้วทีผมมันตกผมทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องรอให้ฝนหมดฤดูฝนก่อนถูกไหมฮะ
ครับ ไม่ต้องถึงหมดนะครับแค่หมดพายุเข้าลูกนี้นะครับมันน่าจะฟ้าจะเปิดให้
หมู่บ้านถนนวารีตำบลบ้านวังอำเภอโนนไทย มันหมู่บ้านไม่หมู่บ้านอ่ะมันเป็นหมู่บ้านใหญ่แต่ทางนี่มันก่อนแต่ทางเข้าหมู่บ้านเพราะว่ามันเป็นฟาร์มหมูฟาร์มไก่มันจะอยู่ห่างจากหมู่บ้าน เป็นถนนเส้นไปนาไปไร่แต่ชาวบ้านเขาแยกที่จะมาทำฟาร์มหมูฟาร์มไก่กันอยู่ประมาณ7หลังคาเรือนจ้ะ เป็นฟาร์มทุกฟาร์มเลยจ้ะฟาร์มหมูฟาร์มไก่ แล้วก็ทางไปนาไปไร่ของชาวบ้านเรียนจะไปขากลับโรงเรียนก็ต้องจอดปากทางใหญ่เดินเข้าบ้านเพราะว่ารถเข้าส่งไม่ถึง ไปติดต่อ ทุกที่แล้วค่ะแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ไปแจ้งทางอบต.เขาบอกว่าไม่มีงบค่ะแล้วก็เดินเรื่องมาทางอำเภอตั้งแต่ปี61ก็ยังไม่ได้อะไรขึ้นมาแต่วันนี้ก็มาอีก
เขา อืม
ตอนนี้อยู่อำเภออยู่จ้ะทางอบต.เซ็นอะไรหมดทุกอย่างแล้วค่ะแต่ก็ยังเงียบอยู่
แล้วเด็กนักเรียนมีแค่สองคนเหรอฮะที
เด็กนัก่เรียนมีเยอะเลยค่ะจะ
เป็นเฉพาะช่วงหน้าฝนอย่างเดียวหรือว่ายังไงฮะ
ช่วงไม่ช่วงหน้าฝนทางมันก็ขรุขระอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้มีลูกรังไม่มีอะไร
มีโรงเรียนในสังกัดทั้งหมดทั้งดูแลทั้งหมดทั้ง4 โล 5 โลใช่ไหม แล้วเขาพูดลักษณะนี้คือต้องบอกว่ามันไปโรงเรียนที่ไหนโรงเรียนดอนใสโรงเรียนหนองดอนโรงเรียนบุ่งสะอาด
ครับ
โรงเรียนบ้านวังอะไรเงี้ยบอกผมเลยผมไม่รู้จุดมันแน่ๆ แล้วผมจะบอกตรงว่าหนึ่งอย่าซอยนะอย่ามาพูดว่าไอ้ซอยจิ้งหรีดซอยอะไรเนี่ยไม่น่าใช่เพราะถนนเส้นนั้นเป็นถนนส่วนตัวถนนส่วนบุคคลมันพูดว่าซอยจิ้งหรีดนะก็เป็นถนนส่วนบุคคลแต่ถ้าเกิดเป็นถนนหลักตอนนี้ผมเทคอนกรีตไปจนถึงบ้านถนนวารีแล้วไปเชื่อมลาดยางเส้นเดิมของเขาเขาก็มีลาดยางมาแล้วเหมือนกัน
อืม อืม
ตั้งงบมันไปซ่อมแซมแล้วทีผมมันตกผมทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นเอง
คือ ก็ต้องรอให้ฝนหมดฤดูฝนก่อนถูกไหมฮะ
ครับ ไม่ต้องถึงหมดนะครับแค่หมดพายุเข้าลูกนี้นะครับมันน่าจะฟ้าจะเปิดให้
อ๋อก็
แล้วผมก็เตรียมงานหมดแล้วครับผมหาบอกรถบอกอะไรหมดแล้วที่จะไปทำงานให้
ทางอบต.บอกว่าไม่มีงบ
ก็มีตามสภาพของเรานะครับที่เราจะทำงานได้แต่ผมถือว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านผมเอามาเรื่องต้นอยู่แล้ว
อือฮึ
ไม่ให้เอาลากผมไม่ทำถนนคอนกรีตเข้าไปหมู่บ้านเข้าไปที่ของเจ้าของเนี่ยมันคือถือว่าผมก็ทำให้ถ้าเขาเดือดร้อนผมก็ทำให้